แสงมาจากด้านหน้า เงาก็จะมีที่สองข้างนะคะ เขาก็จะมีรอยยับตามตะเข็บเย็บเนาะ ถ้าตรงไหนแสงสว่างไป เราก็ค่อยๆ blend ออก ค่ะ คุณน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงสี Down Jacket กันใน iPad หรือ Procreate นั่นเองค่ะ มาดูที่หน้าจอกันได้เลย ตัวนี้น้ำลงตัวอย่างไว้นะคะ เป็นสีดำ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงน้องคนนี้กันที่เป็นสีเทาเนาะ มาดูกันค่ะว่าจะลงยังไง ตัวนี้เป็นเงานะคะ แล้วก็แสงคร่าวๆที่เนื้อผ้าที่เราสมมุติว่าเราออกแบบเสื้อผ้าตัวนี้ เราเช็คดูก่อนว่าแสงเงาของเขาเนี่ยสว่างสุดประมาณไหน แล้วก็เข้มสุดประมาณไหน ถ้าใครไม่มั่นใจจะแอบวาดเล็กๆไว้ข้างๆก่อนก็ได้ค่ะ แต่ในความที่เขาเป็น Procreate เนี่ย เราแนะนำว่าทำไปได้เลย แล้วก็เพราะเราแก้ได้เนาะ ดังนั้นสมมุติว่าเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวในน้ำขอข้ามไว้ในตัวหลักสูตรอื่นๆนะคะ ตัวนี้ถ้าเราปิดออกไปแบบนี้ จะแนะนำให้ทุกคนเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกสีพื้น เลือกสีพื้นในที่นี้หมายถึงให้เลือกสีกลางค่ะ เห็นเงาทั้งหมดนี้ไหม สีไหนที่เราสามารถเห็นได้เยอะในผ้าของเรา เวลาเราดึงผ้าออกมาวางบนหุ่น เห็นสีไหนเยอะที่สุด เราเอาสีนั้น ส่วนน้ำก็จะเลือกเป็นสีประมาณเทากลางๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สมมุติว่านี่เป็น layer ใหม่เนาะ แล้วเราก็ลงสีด้วยตัว airbrush นะคะ ตัวนี้ ซึ่งในการลงสีพื้นทำได้สองวิธี ก็คือเราจะใช้วิธีเทสีก็ได้ หรือเราจะใช้วิธีค่อยๆลงแบบเวลาเราลงสีปกติก็ได้ค่ะ เช่นตัวนี้เนาะ น้ำจะใช้ medium airbrush เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วเราก็ค่อยๆลงเลือกอันใหญ่ก็ได้ แล้วก็ค่อยๆลง อันนี้เป็นวิธีที่เหมือนกับเวลาเราลงสีจริงๆเนาะ ซึ่งปกติแล้วนะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ถามว่ามันใช้ไม่ได้หรือเปล่า ไม่ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดคนเนาะ ซึ่งข้อดีของการใช้ Procreate ก็คือเราสามารถสลับ layer ได้ เช่น ตัวนี้น้ำทำเสร็จแล้วถูกไหม นี่ ตัวข้างบน เราสามารถให้ตัวนี้ค่ะที่ทำเสร็จแล้วไปอยู่ เห็นลำดับของ layer ใช่ไหม ลำดับของ layer สำคัญนะ ต้องเช็คดีๆ ให้ตัวที่เราทำเสร็จแล้วไปอยู่ข้างบนก็ได้ค่ะ เราก็สามารถลงสีโดยที่เห็นไหม ไม่กระทบกับตัวสีของเราที่เราลงเสร็จแล้วได้เลย นี่แบบนี้ แบบนี้เราก็ไล่ไปก็ได้ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่ง เคลียร์ layer ออกก่อน เพิ่ม layer ใหม่ใช่ไหม แล้วก็ไปที่คำสั่งนี้ค่ะ ที่คล้ายๆตัว S อย่างนี้ เลือกที่ Freehand เนาะ แล้วก็ค่อยๆไล่ตามขอบของรูปไปค่ะ ตัวเนี้ยเห็นไหมน้ำไล่ให้มันเข้าเป็นที่สีชมพูนิดหน่อย เพื่อที่ว่า เพราะว่าเราทำ layer ตัวสีชมพูข้างบนและ มันไม่มีทางกินไปถึงตรงนั้น ถ้าใครสนใจอยู่ในตัว Procreate หนึ่งนะ ตัวนี้ที่นำสอนไว้เป็น basic นะคะ ไล่ตามขอบรูปไปเรื่อยๆ สมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าเราไล่จนเสร็จแล้ว สมมุติว่าไล่จนครบขอบแล้วเนาะ ให้ไล่จนถึงจุดเดิมอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเลือกเฉพาะตัวเสื้อที่เราเลือกไว้ แล้วเราก็ จิ้มสีตรงนี้ แล้วก็ลากมาวางไว้ ก็จะได้เป็นตัวเสื้อที่เป็นเบสของเรานะคะอ่ะแต่ตัวนี้น้ำทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นให้ทุกคนจิ้มตัว Alpha Lock ไว้ก็ได้ Alpha Lock ตัวนี้หมายถึง มันจะทำให้เราไม่ทำงานเกินขอบที่เราลงสีไว้นั่นเองค่ะ ก็จะทำงานง่ายหน่อย อธิบายอาจจะงงเราไอ้นี่ดีกว่า ทำให้ทำให้ดูน่าจะเห็นภาพก่อนเนาะ น้ำจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ Medium Blend เนาะ แล้วก็เลือกสีเข้มขึ้นมาสักสีหนึ่ง สมมุติว่าสีนี้ เช็คได้จากด้านบนตรงนี้นะคะ จิ้มค้างไว้ก็จะเลือกสี เห็นไหมว่ามันก็จะไม่เกิน นี่เป็นความง่ายของมัน เฮ้เส้นนั้นมาจากไหนนะเดี๋ยวต้องไปไล่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เราทำเบสก่อน จากนั้นเราก็จะมาลงเงากัน การที่เรามีสีกลางแล้วเนี่ย มันหมายถึงว่าเราก็จะลงสอง part ด้วยกันค่ะ ก็คือเงากับแสง ถ้าผ้าของเราไม่ใช่ผ้าที่เงามาก ก็อาจจะไม่ต้องถึงสีขาวตัวนี้ก็ได้ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ แนะนำให้ดูผ้าที่เราเป็นคนเลือกมา ว่าเขาจะสว่างประมาณไหนเนาะ แล้วก็ใครที่กลัวลงเงาผิด ให้กดบวก layer ไว้ค่ะ แล้วก็ ไว้ข้างบนตัว base นะ แล้วก็จิ้มอีกทีนึง แล้วก็กดที่ Clipping Mask ตัวนี้ค่ะ ให้เขามีเห็นไหมลูกศรจึ๊ก จะเหมือนกับตัว Alpha Lock เลย แต่เป็น layer ใหม่ เห็นไหม ก็จะแยก layer ออกมาได้ อันนี้แล้วแต่ความถนัดเนาะ บางคนก็ชอบทำงานบน layer เดียว ส่วนน้ำก็จะถนัดแยกแยก layer ไว้เผื่อเราผิดพลาดอะไร มันจะได้ไม่กระทบด้านล่างเนาะ แสงเงา ให้เลือกตาม basic ที่ปกติน้ำก็จะลงก็คือ แสงมาจากด้านหน้า เงาก็จะมีที่สองข้างนะคะ แบบนี้ เช่นถ้าเป็นทรงกระบอก อธิบายคร่าวๆว่าถ้าเป็นทรงกระบอกทั่วๆไป เงาก็จะอยู่ที่สองข้าง ของวัตถุแบบนี้ ให้เราจินตนาการตามนะ พอเป็น down jacket แบบนี้ พอเป็นปล้องลงมาเขาก็จะมีเงาใช่ไหมคะ นี่ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ ค่อยๆไล่เก็บไปค่ะ ข้อดีของความที่เป็นตัว Procreate หรือวาดบน iPad ต่างๆเนี่ย คือเราสามารถแก้ได้ทุกอย่าง เข้มไปก็แก้ได้ เราวาดผิดยังไงแก้ เราสามารถลบได้แก้ได้นะคะ แต่ว่าเพิ่ม layer ไว้ก็จะสะดวกกว่านั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวน้ำไปลงเงาคร่าวๆให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะ อ่ะ พอลงเงาคร่าวๆ อันนี้เป็น basic form เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ย เวลาเราเย็บแจ็คเก็ตหน้าตาประมาณนี้ปั๊บ เขาก็จะมีรอยยับตามตะเข็บเย็บเนาะ ซึ่งเงาก็จะอยู่ด้านล่างเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เราก็ไล่เติมเงาด้านล่างเนาะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ อันนี้เงาเรียบร้อยแล้วนะคะ เงาคร่าวๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงแสงกัน แสง อันนี้แล้วแต่ว่าอยากได้ความเงาสะท้อนแค่ไหน ถ้าไม่ชัวร์ให้ drop ลงมาก่อนก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นสีเทาอ่อนๆเนาะ แล้วก็ลงที่ด้านบน ใช้ brush ตัวเดิมเลย medium blend นะคะ ใครไม่ชัวร์ก็เลือกเล็กๆไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆลงเนาะ น้ำหนักของมือสำคัญนะคะ การใช้ brush ตัวนี้ค่อยๆเบาๆมือแล้วก็ค่อยๆเติมไปค่ะ ฝึกใช้แม่นๆ แล้วก็มันใช้แล้วชินอยู่นะ ข้างบนอาจจะมีรอยเย็บเหมือนกับตัวเงาเช่นกันนะคะ ค่อยๆแทรกไปเนาะ ถ้าตรงไหนเงา ถ้าตรงไหนแสงสว่างไป เราก็ค่อยๆเบลนออก นี้นะคะ ข้อดีของการใช้ตัว Procreate คือ นั่นแหละเราแก้ได้ เข้มไปอ่อนไปแก้ได้หมด ผิดยังไงลบได้แก้ได้สบายค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวน้ำไปเติมแสงให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะลงเสริมให้นิดนึงค่ะ ก็คือสีเข้มสุด อันนี้แล้วแต่คน จริงๆเนี่ยเวลาเราลงผ้าแบบนี้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแหละกับการส่งแบบให้กับลูกค้าหรือให้กับอาจารย์เนาะ แต่ถ้าอยากให้มันเป็น illustration illustration คือการวาดให้มันเป็นรูปวาดแบบอ่ะสวยงาม เน้นสวยงามเนาะ เราก็เติมดีเทลนิดๆหน่อยๆ พวกตามซอกเงานิดๆได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่คนนะ ถ้าใครตั้งใจว่าเฮ้ยฉันส่งงานพอแล้ว ก็หยุดแค่ตรง part ตะกี้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู final กันว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับรูปนี้เป็นไงบ้างชอบกันไหมเอ่ย ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวครูน้ำจะมาตอบนะคะ ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลาส Procreate นะคะ Procreate สอง พี่น้ำก็จะสอนพวกเทคนิคการลงสีผ้าในแบบต่างๆ ใครสนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย ไว้เจอกันในคลาสนะคะ